ทุกแง่มุมที่เกี่ยวกับอกุศลมูล ภิกขุทั้งหลาย อกุศลมูลสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างเหล่าไหนเล่า สามอย่างคือ โลภะเป็นอกุศลมูล โทสะเป็นอกุศลมูล โมหะเป็นอกุศลมูล ภิกขุทั้งหลาย แม้โลภะนั้นก็เป็นอกุศล คนโลภแล้วประกอบกรรมใดทางกาย ทางวาจา ทางใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นอกุศล คนโลภถูกความโลภครอบงำแล้ว มีจิตอันความโลภกลุ่มรุมแล้ว ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น โดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง ด้วยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ แม้กรรมนี้ก็เป็นอกุศล อกุศลธรรมอันเป็นลามกเป็นอเนกที่เกิดจากความโลภ มีความโลภเป็นเหตุ มีความโลภเป็นสมุทัย มีความโลภเป็นปัจจัยเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแก่เขาด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย แม้โทสะนั้นก็เป็นอกุศล คนโกรธแล้วประกอบกรรมใดทางกาย ทางวาจา ทางใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นอกุศล คนโกรธถูกความโกรธครอบงำแล้ว มีจิตอันความโกรธกลุ่มรุมแล้ว ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น โดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ แม้กรรมนี้ก็เป็นอกุศล อกุศลธรรมอันเป็นลามกเป็นอเนกที่เกิดจากความโกรธ มีความโกรธเป็นเหตุ มีความโกรธเป็นสมุทัย มีความโกรธเป็นปัจจัยเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแก่เขาด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย แม้โมหะนั้นก็เป็นอกุศล คนหลงแล้วประกอบกรรมใดทางกาย ทางวาจา ทางใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นอกุศล คนหลงถูกความหลงครอบงำแล้ว มีจิตอันความหลงกุ้มรุมแล้ว ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นโดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ แม้กรรมนี้ก็เป็นอกุศล อกุศลธรรมอันเป็นลามกเป็นอเนกที่เกิดจากความหลง มีความหลงเป็นเหตุ มีความหลงเป็นสมุทัย มีความหลงเป็นปัจจัยเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแก่เขาด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลชนิดนี้นั้นควรถูกเรียกว่าเป็นอกาลวาทีบ้างอภูตวาทีบ้างอนัตถวาทีบ้างอธรรมวาทีบ้างอวินยวาทีบ้างเพราะเหตุไรจึงควรถูกเรียกอย่างนั้น เพราะเหตุว่าบุคคลนี้ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นโดยที่ไม่ควรจะมีด้วยการฆ่าบ้างด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้างด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ และเมื่อเขาถูกกล่าวหาอยู่ด้วยเรื่องที่เป็นจริงก็บิดพลิ้วไม่ยอมรับ เมื่อถูกกล่าวหาอยู่ด้วยเรื่องที่ไม่เป็นจริง ก็ไม่พยายามที่จะทำให้แจ้งชัดออกไปว่านั่นไม่ตรงนั่นไม่จริงอย่างนี้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นบุคคลชนิดนี้จึงควรถูกเรียกว่าเป็นอกาลวาทีบ้างอภูตวาทีบ้างอนัตถวาทีบ้างอธรรมวาทีบ้างอวินยวาทีบ้าง ภิกขุทั้งหลายบุคคลชนิดนี้ถูกอกุศลธรรมอันลามกซึ่งเกิดมาจากความโลภครอบงำแล้ว มีจิตอันอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดจากโลภะกลุ่มรุมแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์มีความลำบากมีความคับแค้นมีความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมหวังได้แต่ทุคติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลชนิดนี้ถูกอกุศลธรรมอันลามกซึ่งเกิดมาจากความโกรธครอบงำแล้ว มีจิตอันอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดจากโทสะกลุ่มรุมแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์มีความลำบาก มีความคับแค้นมีความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมหวังได้แต่ทุคติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลชนิดนี้ถูกอกุศลธรรมอันลามกซึ่งเกิดมาจากความหลงครอบงำแล้ว มีจิตอันอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดมาจากโมหะกลุ่มรุมแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์มีความลำบากมีความคับแค้นมีความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมหวังได้แต่ทุคติ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆเช่นต้นสาละต้นทวะ หรือต้นพันธนะก็ดี ถูกเครือเถามาลุวาสามชนิดขึ้นคลุมแล้วรัดรึงแล้วย่อมถึงความพินาศฉิบหายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอกุศลมูลสามอย่าง